สวัสดีค่ะ พบกับณรัชต์เช่นเคยนะคะ จากช่องลูทีเนส Thai โดยณรัชต์นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนลูกค้าอีกท่านหนึ่งถึงที่บางขนุนนนทบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้มารู้จักลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะพี่วันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คือพี่วันนะคะ ที่เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเนาะเดี๋ยวมาถามท่านเลยว่าท่านมีปัญหาสายตายังไงโอเคเนาะพี่วันคะเมื่อก่อนเนี่ยพี่วันมีปัญหาสายตายังไงคะ
อ๋อ ตามันจะแห้งแล้วก็แบบ มันจะแพ้แสงแสงแดดแสงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้มีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายตาเท่าที่ควร
แล้วมันเบลอมันพร่ามัวบ้างไหม
ไม่เบลอพร่ามัวไม่มีแต่ว่ามันเหมือนมันหมองๆอะเหมือนมีใยๆอยู่ในลูกตา
อ๋อเหมือนเป็นเยื่อใยอยู่ในลูกตานะคะแล้วก็พี่วันเนี่ยรู้จักตัวลูทีเนสนี่ได้ยังไงคะ
อืม อ๋อน้องเขาแนะนำ
อ๋อน้องแนะนำให้ทานซึ่งน้องเขารู้จักตัวนี้มาก่อนหรือว่ายังไงคะ
เออน้องเขารู้จักเขาก็เลยมาแนะนำให้พี่บอกปัญหาว่าเออตาพี่ไม่ค่อยดีนะแบบมันแพ้แสงมันนะตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแนะนำให้พี่ทาน
ค่ะ ค่ะเนาะแล้วก็หลังจากที่พี่ทานลูทีเนสแล้วเนี่ย พัฒนาการสายตาพี่มันดีขึ้นยังไงคะ
มันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งจากที่มันแพ้แสงมากๆตอนนี้ก็ดีขึ้น แต่ตาแห้งมันก็ ดีขึ้นมา
ดีขึ้นมาเนาะแล้วทุกวันนี้ก็ยังทานต่ออยู่ใช่ไหมคะ
ยังทานอยู่
ค่ะโอเค
น้องเขาก็จะเอามาเรื่อยๆ
โอเคค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะที่มีปัญหาเรื่องสายตาที่ทานลูทีเนสแล้วมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะถ้าหากท่านใดนะสนใจหรือมีปัญหาเรื่องสายตา ที่จะสั่งซื้อแล้วก็ติดต่อสอบถามสามารถ โทรมาสอบถามได้ที่หมายเลข 0993056814 คุณณรัตน์ยินดีให้ความรู้โดยตรงค่ะ